วันนี้อยู่กับความคิดเห็นชาวกัมพูชาครับเขาสนทนากันถึงตำนานรถติดที่สุดในอาเซียนแห่งหนึ่งเลยก็คือช่วงสงกรานต์ประเทศไทย โดยเรื่องนี้ก็มีในมุมทั้งคนที่เห็นด้วยกับคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ คนที่ไม่เห็นด้วยเขาก็บอกว่ายังมีประเทศอื่นๆนะครับที่หนักมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย หรือแม้กระทั่งในช่วงเทศกาลของเวียดนามก็ด้วยเช่นกัน แต่ความเห็นของคนที่เชื่อว่าเมืองไทยนี่แหละคือรถติดมากที่สุดแล้วช่วงเทศกาลโดยเฉพาะสงกรานต์นั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการใช้รถยนต์เยอะมหาศาล คือถ้าดูประเทศที่อาจจะเจริญไล่เลี่ยกัน อาจจะเต็มที่มีอินโดที่พอจะใกล้เคียงอยู่บ้างหรือฟิลิปปินส์ แต่ถ้าดูประเทศอื่นๆที่เหลือก็แทบจะไม่มีประเทศไหนที่ใช้รถยนต์กันเยอะแบบที่เป็นอยู่ของประเทศไทย มาเลเซียก็ไม่ได้มีรถยนต์เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้น ทุกๆเดือนเมษายนถนนมิตรภาพของไทยจะกลายเป็นทะเลรถยนต์ที่แทบจะไม่ขยับ ในขณะที่ห่างออกไปไม่ไกลถนนหลวงหมายเลข 6 ของกัมพูชายังคงเงียบสงบอยู่ในวันเดียวกัน ใครที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยอย่าคิดจะกลับบ้านช่วงนี้เลย แม้กระทั่งการเดินทางด้วยสายการบินก็มีผู้คนนับล้านเดินทางกัน ยิ่งอยู่บนถนนรถยนต์นั้นนับล้าน คือย้อนกลับไปสู่ภูมิลำเนา แน่นอนว่าคนที่ทำงานในประเทศไทยก็อยากจะกลับมาที่กัมพูชาด้วยเช่นกัน หลายๆคนจะได้สัมผัสประสบการณ์นี้ด้วย ผู้คนก็เดินทางกลับบ้านด้วย แต่ว่าในกัมพูชาไม่ใช่ปัญหา ถ้าเป็นในตัวกัมพูชา มีเพียงรถตู้จักรยานยนต์หรือไม่ก็รถโดยสารประจำทางเท่านั้น แต่ในประเทศไทยทำอย่างกับว่าทุกคนจะต้องมีรถยนต์ไว้ในครอบครองให้ได้ ทุกคนขับรถยนต์กลับบ้านหมดเลยในช่วงเทศกาล โดยในความเห็นถัดมานะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นด้วยนะครับ โดยเขาก็บอกว่าฉันเคยอยู่ในไทยตอนสงกรานต์ปีที่แล้ว รถติดมากอยู่เหมือนกันนะ แต่คนไทยก็นั่งกินข้าวในรถยิ้มหัวเราะฟังเพลง คุณก็ต้องมองในแง่บวกด้วย คุณอย่าไปมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันแย่ หรือสิ่งที่มันทำให้เป็นในทางข้อเสียอย่างเดียว คุณต้องพูดถึงบรรยากาศโดยรวมด้วย คือคนไทยพวกเขาอารมณ์ดีดีใจซะด้วยซ้ำนะที่จะได้กลับบ้านกัน รวมไปถึงคนกัมพูชาที่ทำงานในไทยด้วยก็จะได้กลับบ้านในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกันคือบรรยากาศนะทุกคนแม้ว่าจะรถติดดูจากสถานการณ์แต่ทุกคนก็ยังยิ้มได้ โดยเรื่องนี้นะครับในมุมของคนที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับก็มาแสดงความเห็นกันมากขึ้นนะครับเขาก็บอกว่าบ้านเราคนมีรถไม่เยอะขนาดนั้นพอข้ามมาที่กัมพูชาก็รู้สึกโล่งขึ้นมาเลย เพราะว่าคนก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์ใช้ขนส่งสาธารณะรถโดยสาร ถ้าประเทศไทยมีรถส่วนตัวเยอะมันก็ไม่แปลกนะที่จะรถติดแบบนั้น แต่ที่ผมงงมากกว่าว่าทำไมผู้คนถึงต้องเดินทางออกในวันเดียวกันหมดเลย มันเหมือนกับว่าจำนวนคนไม่ได้ถูกกระจายออกไปในวันอื่นๆ แต่เลือกที่จะออกเดินทางในวันเดียวกัน ต่อที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมไปแล้วนะ รถติดในประเทศไทยถ้าใครเคยไปอยู่จุดนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายครอบครัวก็จะเตรียมข้าวเตรียมขนมนมเนยอะไรมาครบหมดเลยในรถคันเดียวเนี่ยแม้กระทั่งเสื่อแล้วก็หมอนเพื่อปิกนิกริมถนนด้วยบางที ผมเห็นบรรยากาศโดยรวมแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะคือตัดภาพกลับมาเพื่อนบ้านมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น และสะดวกซื้อริมทางจะกลายเป็นศูนย์กลางพักผ่อนรวมไปถึงปั๊มน้ำมันก็ด้วยเช่นกัน เหมือนเป็นจุด checkpoint มีการติดตามการจราจรมีการไลฟ์สดด้วยนะว่าตรงไหนอะไรยังไงตรงไหนมีความหวังมันถึงขนาดนั้นเลยผมดูแล้วก็ตกใจนะว่ามันเป็นวัฒนธรรมการเดินทางที่ต่างจากเพื่อนบ้านมากๆปัจจัยมันเกิดจากการที่คนไทยมีรถส่วนตัวกันเยอะมากเมืองไทยถ้าจะไม่ผิดรถส่วนตัวรถยนต์เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า40ล้านคัน เท่าที่ผมเห็นในกรุงเทพนั่นก็เลยทำให้เวลาถึงช่วงเทศกาลก็เลยเปรียบเสมือนเป็นการอพยพด้วยรถยนต์ส่วนตัว มันไม่ใช่ระบบขนส่งสาธารณะเพียงอย่างเดียวในขณะที่ประเทศอื่นๆยังไม่ขนาดนั้นจริงๆเวียดนามก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะแต่เพียงแต่ว่าเวียดนามยังได้รับความนิยมสูงในด้านของการใช้มอเตอร์ไซค์ก็เลยทำให้ไม่ได้หนักหนาสาหัส โดยเรื่องนี้ก็มีคนให้ความเห็นนะครับก็บอกว่าเวียดนามช่วงเทศกาลก็หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันไม่แพ้กันเลยแต่ยังมีความโชคดีอยู่บ้างพอออกนอกเมืองไปด้วยความที่คนใช้มอเตอร์ไซค์มันก็เลยถูกกระจายออกไปแทนที่จะค่อยๆขยับแบบที่เป็นอยู่ในประเทศไทย และที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าปัจจัยหนึ่งที่ไทยต่างจากเวียดนามก็คือศูนย์กลางเศรษฐกิจของไทยน่ะกระจุกตัวอยู่กรุงเทพด้วยซึ่งแตกต่างจากเวียดนามที่มีทั้งฮานอยและโฮจิมินห์เป็น2ขั้วเมืองหลัก นั่นก็เลยทำให้แรงงานจากทั่วประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในโซนนี้ แล้วก็กระจายกลับไปพร้อมๆกันในช่วงเทศกาล จริงๆในกัมพูชาถ้าใช้รถยนต์กันมากขึ้นนะผมคิดว่าก็คงไม่ต่างกันหรอกเมื่อเทียบอัตราส่วนของถนนที่เล็กกว่าในกัมพูชานั้นอาจจะทำให้รถติดได้ด้วยเหมือนกันถ้าผู้คนใช้รถยนต์กันมากขึ้นแค่นั้นมาจากปัจจัยนี้เลยแต่เรายังพบว่าการใช้รถยนต์ในกัมพูชาก็ยังไม่ได้มากเท่าประเทศไทยขนาดนั้นเมื่อเทียบส่วนต่อส่วน ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ปรากฏการณ์รถติดในช่วงสงกรานต์ของไทยสำหรับผมเป็นเรื่องที่ทั้งน่าขำน่าทึ่งและก็น่านับถือไปพร้อมๆกัน แม้จะดูวุ่นวายแต่ก็แฝงไปด้วยพลังของครอบครัวและรากเหง้านะ คือทุกคนคิดถึงครอบครัวแน่นอน บางทีความติดขัดบนท้องถนนก็คือสะพานเชื่อมโยงของผู้คนที่โหยหาบ้านเกิดแน่นอนว่ามันไม่ใช่คนแค่หลักร้อยหลักพันนะสิน่าจะเป็นหลักล้านเลยทีเดียวที่กำลังคิดในสิ่งเดียวกันในช่วงเวลาดังกล่าวนั่นก็คือความต้องการที่จะกลับไปที่บ้านเกิด โดยทางฝั่งของความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมครับเขาบอกว่า ควรจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น culture หรือวัฒนธรรมกลับบ้านพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมายซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ไทยไม่เหมือนใครผมไม่รู้นะว่าประเทศที่รถติดกันมากๆอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเป็นแบบนี้หรือไม่ แต่ว่าเมืองไทยควรจะเรียกชื่อนี้เลยว่าเป็นวัฒนธรรมกลับบ้านพร้อมกัน มันก็เลยทำให้มันรถติดได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีรถยนต์เยอะที่สุด สงกรานต์เป็นช่วงหยุดยาวแห่งชาติที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยคล้ายๆกับตรุษจีนของคนจีนหรือไม่ก็ปีใหม่ของโลกตะวันตกแน่นอนว่าในกัมพูชาก็ให้ความสำคัญอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นเหมือนว่าคนไทยหยุดกันจริงจังมากๆเท่าที่ผมเห็นมาจากทางฝั่งเวียดนาม การกระจายตัวของประชากรน่าจะดีกว่านะตอนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเจริญกว่านะ หรือกัมพูชาของเราเองยังมีคนอยู่ในท้องถิ่นตามพื้นที่ต่างๆมากกว่าแล้วก็ทำงานตามโซนอื่นๆที่ไม่ใช่อยู่แค่พนมเปญอย่างเดียวมันก็เลยไม่มีปรากฏการณ์อะไรแบบนี้มากนัก คนไทยจำนวนมากมีวิถีชีวิตแบบย้ายถิ่นนี่คือสิ่งที่ผมสังเกตเกี่ยวกับเมืองไทยคือไปทำงานในเมืองไม่เอาแค่ในเมืองเล็กๆน้อยๆเอาเมืองใหญ่สุดไปเลยหรือไม่ก็ในโซนที่เป็นอุตสาหกรรม แล้วการกลับบ้านแต่ละทีนี่เรียกได้ว่ามันจริงๆมันมีไม่กี่ครั้งเท่านั้นสุดท้ายก็เลยเกิดสถานการณ์ที่เป็นแบบว่าทุกคนต่างกลับพร้อมๆกัน รถติดเพราะคนส่วนใหญ่ต้องเดินทางในเวลาเดียวกันนั่นเอง บางก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่านั่นเป็นผลจากการที่คนไทยจำนวนมากเข้าสู่ระบบไฟแนนซ์อันนี้ไม่รู้ว่าแซวหรืออะไร เขาบอกว่าการที่คนไทยจำนวนมากเข้าสู่ระบบไฟแนนซ์เนี่ยทำให้พวกเขาสามารถมีรถยนต์ได้แม้ว่าจะไม่ได้เงินเดือนมากมายอะไรก็ตาม ซึ่งต่างจากในกัมพูชาบางคนหาเงินได้เท่าคนไทยซะด้วยซ้ำแต่ก็ยังไม่ได้เข้าถึงรถยนต์เลย เรื่องนี้มันเกี่ยวตรงที่คนไทยมองว่ารถยนต์ส่วนตัวคืออิสรภาพ และเป็นภาพลักษณ์ของคนที่ทำงานในประเทศไทย การกลับบ้านสงกรานต์ด้วยรถของตนเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แสดงถึงสถานะและก็ศักดิ์ศรีได้ดี รถกระบะกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนทำมาหากินและคนที่ประสบความสำเร็จในเมือง การกลับบ้านด้วยรถของตนเองแม้จะต้องยอมติดยาวถึง12ชั่วโมงก็ยังดีกว่าการนั่งรถทัวร์คันเก่าๆเฮ้อบางทีผมก็รู้สึกดีนะที่กัมพูชานอกเขตเมืองก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นแค่มีมอเตอร์ไซค์คันใหม่ขับได้นี่ก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแล้ว โดยเรื่องนี้มีความเห็นที่เข้ามาโต้แย้งนะครับเป็นชาวกัมพูชาด้วยกันนั่นแหละเขาก็บอกว่า แต่ผมกลับคิดว่าการที่รถติดได้มาแสดงให้เห็นถึงเศรษฐกิจที่พัฒนามากกว่านะ การเติบโตทางเศรษฐกิจที่มีมากกว่าไม่ใช่ว่าไปแซวเขาว่าพวกเขาเข้าถึงระบบสินเชื่อเข้าระบบไฟแนนซ์ได้มากกว่าต้องมองอีกมุมด้วยเป็นเพราะเศรษฐกิจเติบโตกว่านะถึงจะเข้าถึงแบบนั้นได้ ในขณะที่ประเทศอื่นๆข้างเคียงระบบไฟแนนซ์ระบบสินเชื่อมันไม่ได้มั่นคงหรือมีทางเลือกมากมายแบบที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มันก็แสดงให้เห็นว่าไทยอยู่ในจุดที่มีเศรษฐกิจที่เติบโตมากกว่าผู้คนสามารถเข้าถึงได้มากกว่า ต่อให้บอกว่าพวกเขากำลังเป็นหนี้กันอยู่แต่ในความเป็นจริงพวกเขามีกำลังที่จะผ่อนได้นะในขณะที่คนกัมพูชาแม้แต่คนลาวเองที่อยู่นอกเมืองอยู่ไกลๆเมืองเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าถึงสิ่งเหล่านี้เลยเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ กัมพูชาอาจจะต้องเรียนรู้จากไทยซะด้วยซ้ำว่าเมืองไทยไปทำยังไงให้ผู้คนเข้าถึงรถยนต์แบบส่วนตัวมากมายขนาดนั้นมันเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะมันถึงขั้นที่ทุกบ้านสามารถมีรถยนต์ได้เลย ในขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า แม้ถนนจะรถติดเป็น10ชั่วโมงแต่บางคนก็ยังได้กลับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ตรงกันข้ามคุณดูแรงงานกัมพูชาทำงานอยู่ที่เมืองไทยสิบางทีช่วงสงกรานต์เห็นคนไทยกลับบ้านเพื่อนร่วมงานกลับบ้าน ก็ไม่ได้กลับมาที่กัมพูชาด้วยเพราะต้องการที่ประหยัดเงินเอาไว้ประหยัดค่าเดินทางเอาไว้สิ่งที่ผมหมายถึงก็คือคนไทยมีกำลังมากพอที่จะกลับบ้านของตนเองในทุกๆช่วงเทศกาลได้แต่คนกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยที่ทำงานในเมืองไทยด้วยเช่นกันมันต้องอดทนอย่างหนึ่งก็คือต้องเก็บเงินไว้แม้ว่าจะเป็นในช่วงเทศกาลก็ตามค่อยกลับบ้านทีเดียว บางคนต้องอยู่ทำงานต่อซะด้วยซ้ำนะเพื่อได้เงินพิเศษในช่วงเทศกาลนี่คือสิ่งที่ผมเห็นมาในชีวิตจริง ความเจ็บปวดอย่างหนึ่งก็คือต่อให้รถติด แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้อยู่ในประสบการณ์ตรงนั้น มันตลกร้ายอย่างหนึ่งนะที่คนที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์รถติดบางทีอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้กลับบ้านซะด้วยซ้ำแน่นอนเพื่อนๆแรงงานของเราก็ยังทำงานอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน หลายๆคนก็ไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่ากลับบ้านแต่ละทีมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่คนไทยเนี่ยทำเป็นปกติเลย ทีนี้ก็มีความคิดเห็นนะครับก็วิเคราะห์ไปถึงปัจจัยที่ทำให้มันเกิดรถติดในช่วงดังกล่าว คือในความเห็นนี้นะครับก็ไปพูดถึงเรื่องของการสะท้อนให้เห็นการพัฒนาแบบกระจุกตัว โอเคผมยอมรับว่าเมืองไทยพัฒนามากกว่าเราเยอะเลย แต่มันก็แสดงให้เห็นนะว่า การที่เมืองไทยคนไทยต้องแห่กลับบ้านกันช่วงเทศกาลมันคือผลจากการที่เมืองใหญ่ของพวกเขารวมไปถึงเมืองอุตสาหกรรมนั้นดึงดูดทุกอย่างของประเทศไว้หมดแล้ว คนจำนวนมากไม่ได้เกิดที่กรุงเทพ หัวเมืองใหญ่เช่นโคราชอุดรเชียงใหม่เปรียบเสมือนเป็นที่ทำงานชั่วคราวผมเคยไปแต่ละที่มาแล้ว ขณะที่ในระดับหมู่บ้านหรืออำเภอเล็กๆอาจจะกลายเป็นแค่บ้านเกิดเฉยๆระบบเศรษฐกิจของไทยนั้นทำให้คนต้องย้ายมาอยู่ในเมืองและก็กลับกันแค่ปีละครั้งในทางความหมายที่ผมกำลังจะบอกก็คือนั่นแหละคือเหตุผลที่คนไทยต้องกลับบ้านทุกปีเพราะพวกเขาบางทีกลับปีละครั้งซะด้วยซ้ำอาจจะต้องเลือกระหว่างปีใหม่หรือไม่ก็สงกรานต์แต่ได้ยินมาว่าพวกเขาน่าจะมีรถไฟที่จะพัฒนามากขึ้นในอนาคตนั่นอาจจะช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ดีขึ้นอยู่บ้าง จากการที่มีการเปิดใช้งานทางยกระดับที่มีอยู่ในช่วงทางไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นก็เป็นสิ่งที่ช่วยในระดับหนึ่งและแก้ไขสถานการณ์ได้ดีอีกระดับหนึ่งเลย แต่ตอนนี้ไทยไม่ใช่ประเทศที่ระบบรถไฟข้ามภาคที่เร็วและสะดวกพอคือถ้าพวกเขามีรถไฟอย่างที่มันเกิดขึ้นในญี่ปุ่นหรือไม่ก็ประเทศอื่นๆที่มีระบบขนส่งมวลชนที่ดีมันคงจะทำให้ปัญหานี้อาจจะหายไปก็เป็นได้ผมกลับคิดว่าประเทศไทยอยู่ในจุดที่พอจะทำได้แล้วนะแต่เพียงแต่ว่าทิศทางการเดินทางตอนนี้กลับไปลงสู่ความนิยมของตัวรถยนต์ ในขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ปรากฏการณ์ขนของเต็มกระบะควรจะเรียกชื่อนี้ด้วยเพราะว่ามันคือสิ่งที่กัมพูชากับแม้กระทั่งเวียดนามก็ยังไม่มี เวียดนามอาจจะเรียกว่าขนของเต็มมอเตอร์ไซค์มากกว่า สงกรานต์ในไทยผมเห็นอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าทึ่งนะ บางทีมันไม่ใช่แค่การเดินทางกลับบ้าน แต่มันคือการเคลื่อนย้ายชีวิตกับภูมิลำเนาบางทีจะมีรถกระบะ บรรทุกของแทบจะขนาดเท่าห้องนอนอยู่แล้ว มีทั้งของฝากของใช้ของเก่าของที่ซ่อมแล้ว ซึ่งต่างจากกัมพูชาในช่วงที่ผู้คนเดินทางกลับบ้านหลายครอบครัวของเรานี่ก็ไม่ได้มีรถยนต์ใช้ และก็เลยไม่ได้มีวัฒนธรรมการขนของอะไรแบบนี้ ถ้าเคยอยู่ในสถานการณ์รถติดตรงนี้นะคุณจะเห็นภาพที่น่าทึ่งอย่างที่ผมพูดเลยคุณจะเจอกับรถกระบะมากมายที่พยายามขนของแบบเยอะมากๆในอีกมุมหนึ่งผมก็มองว่าสำหรับประเทศไทยนะไม่ต้องสำหรับกัมพูชาหรือเวียดนามการมีรถยนต์เนี่ย มีอิสรภาพมากกว่าในการจัดการชีวิต นั่นก็เลยทำให้คนไทยหลายๆล้านคนเลือกใช้รถยนต์ กับการทำในสิ่งที่ระบบขนส่งอาจจะทำให้ไม่ได้ แต่หลักการเดียวกันมันใช้กับที่กัมพูชาไม่ได้ คุณก็ต้องดูด้วยว่าประเทศไทยลงทุนถนนมากมายมหาศาล ประเทศที่มีถนนสายหลักที่มีช่องจราจรที่เยอะลงทุนกับถนนมากขนาดนั้น เป็นผมเองก็คงจะเลือกใช้รถยนต์ด้วยเช่นกัน ปัจจัยมันมาจากภาครัฐเองก็ลงทุนเน้นทางด้านนี้ นั่นก็เลยทำให้ผู้คนก็ต้องเน้นในเรื่องของรถยนต์ไปด้วยแทนที่จะใช้ขนส่งมวลชน แต่พวกเขาก็เรียกว่าพัฒนากว่าอยู่ดีนะ ซึ่งทางฝั่งของคนที่มองว่าการมีรถติดได้เป็นเรื่องของการเติบโตสะท้อนการเติบโตที่มากกว่านะครับ ก็ยังให้ความเห็นในอีกมุมนะครับ เขาก็บอกว่าสำหรับผมนี่คือไม่ใช่ปัญหาเลยนะ มันไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่มันคือการสร้างเศรษฐกิจการบริโภคในประเทศ ซึ่งเป็นการเติบโตในแบบที่หลาย ๆ ประเทศเพื่อนบ้านยังไม่ได้สัมผัสถึงขั้นนั้น ผมเห็นด้วยกับความคิดเห็นในช่วงก่อนหน้าที่บอกว่าคนไทยมีความสามารถที่จะครอบครองรถยนต์ส่วนตัวได้มากกว่า เรื่องนี้มันสะท้อนได้จริงกับอำนาจการบริโภคที่สูงกว่าเพื่อนบ้าน การเจริญเติบโตของคนรายได้กลางๆ แต่ก็มีรายได้มากพอที่จะซื้อรถได้ เพื่อที่จะใช้เดินทางกลับบ้าน กัมพูชาทำได้แบบนี้ไหม ผมคิดว่าน่าจะได้แค่ 10 ใน 100 คน ในขณะที่ประเทศไทยถ้ามี 100 คนก็น่าจะซื้อรถยนต์ได้แล้ว 90 คน โอเคสำหรับคนที่มองจากมุมที่อยู่ที่กัมพูชา หลายๆคนอาจจะมองว่าการรถติดมันคือความเสียหายมันเป็นเรื่องที่เป็นข้อเสีย แต่ในทางกลับกันมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นอย่างที่ผมพูดไป และรวมไปถึงโอกาสที่ได้เจอครอบครัวใกล้ชิดกันมากขึ้นในช่วงที่เป็นวันหยุดยาว นั่นคือความสามารถของคนไทยที่มีกำลังที่จะเติมน้ำมันกลับบ้านด้วยนะ ผมต้องพูดอย่างนี้ บางส่วนครับให้ความเห็นว่า ดูความคิดเห็นในช่วงท้ายๆกันบ้างนะครับ ก็ออกแนวบ่นๆซะแล้วนะครับ โดยมีความเห็นหนึ่งครับบอกว่าผมไปเที่ยวเมืองไทยก็หลายครั้ง ช่วงสงกรานต์ก็เข้าไปที่เมืองไทยด้วย ต้องบอกตามตรงว่าบรรยากาศในอีกมุมนึงเป็นช่วงที่คนนั่งรถติดกันแบบว่าไม่มีที่ว่างเลย สำหรับผมถ้าไม่เคยชินกับรถติดนะ ใครไปเห็นก็รู้สึกท้อ ยิ่งสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะไปเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในระหว่างที่คนกำลังเดินทางกลับบ้าน บอกได้เลยว่า จากที่เราเห็นว่าประเทศไทยสร้างถนนมากมายมหาศาล รู้สึกว่ามันไม่พอครั้งแรกก็วันนี้นั่นแหละ คือมันไม่พอจริงๆ บางทีผมก็เริ่มเข้าใจแล้วนะว่าทำไมประเทศไทยต้องสร้างถนนมีช่องจราจรมากมาย บางทีพวกเขาอาจจะเอาไว้รองรับในช่วงสถานการณ์นี้ก็เป็นได้ คือรถเต็มทุกช่องจราจรอย่างแท้จริง แต่ทางฝั่งของคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจในทุกมุมมองนะครับ เขาก็บอกว่า แต่ประเทศไทยน่าจะมีกำลังที่จะทำได้แบบญี่ปุ่นหรือไม่ก็เกาหลีใต้แล้วนะในเรื่องของขนส่งสาธารณะ คือถ้าทำให้เหมือนประเทศที่เป็นต้นแบบเหล่านั้นทำได้ ผมคิดว่าประเทศไทยน่าจะทำได้อย่างน้อยๆก็สักครึ่งหนึ่งอย่างแน่นอน การเดินทางกลับบ้านก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้เลย แต่เรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับ ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะมันจะเกิดขึ้นในไทยอีกไม่เกิน 10 ปีข้างหน้า หรือเร็วๆนี้อย่างแน่นอนจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น ที่คุณพูดถึงอยู่นะมันกำลังจะเกิดขึ้นในไทยด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้ถ้าใครบังเอิญไปเที่ยวไทยในช่วงสงกรานต์ก็อดทนอยู่บนถนนไปก่อนนะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ทั้งหมดคือการเล่าในสไตล์ของผมเองนะครับนั่งเล่าสู่กันฟังถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะ แบบที่ผมใส่อยู่นะครับเสื้อยืดแบรนด์ไทยยี่ห้อคนไทยก็สามารถกดได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ สินค้า Made in Thailand นี่เป็นอะไรที่ไว้วางใจทางด้านคุณภาพได้อยู่แล้ววันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งครับสวัสดี